อดีตแชมป์โลก badminton ชายเดี่ยวนะครับ ประกาศอำลา ทีมชาติญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Kento Momta นะครับ นักแบดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ญี่ปุ่น แล้วก็เป็นนักแบดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกด้วยนะครับ ในวัย 29 ปีประกาศเลิกเล่นแล้ว
เขาเป็นนัก badminton คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกใช้ว่าหนึ่งคนละกัน เพราะว่าน่าจะมีหลายคนที่เป็นตำนานนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นลีชงเวยไม่ว่าจะเป็นลินตันจากประเทศจีนก็ยิ่งใหญ่ แต่ว่าคนนี้ก็เป็น number one หนึ่งคนละกันหนึ่งในตำนานนะครับ เพราะว่าเขา ได้ทั้ง World Champion Junior นะครับ ก็คือเป็นเยาวชนตั้งแต่ 2012 เนาะก็ได้แชมป์โลกแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็กวาดแชมป์มาเยอะไม่ว่าจะเป็นรองแชมป์โลกนะครับ ปี 2015 นะครับ ที่จัดที่จาการ์ตานะครับ ก็ว่า peak นะครับ เป็นรองแชมป์โลกก็ไม่ได้ง่ายแล้วนะครับ แล้วปี 2018 นะครับ ได้World Champion นะครับ หรือว่าแชมป์โลกนะครับ ครั้งแรกนะครับที่เป็นแชมป์เลยก็คือ 2018 จัดที่ นานจิ้งประเทศจีนนะครับ แล้วก็เหนือไปกว่านั้นคือเหนือ beyond ไปกว่านั้นคือเขาสามารถ back to back ได้ back to back คือสามารถคว้าตำแหน่ง World Champion อีกครั้งในปีถัดไปก็คือ 2019 จัดไปที่บราซิลนะครับ ก็เรียกได้ว่าโห ยากที่ใครจะทำได้นะครับ ขนาดนี้ก็คือแบบโหยากยากจริงๆ เหนือไปกว่านั้นนะครับ ปี 2020 2019 นะ ที่เขาได้แชมป์ back to back แล้วในปีนั้นอ่ะก็คือพีคสุดๆ ตรงที่ เขาได้รับรางวัลจาก Guinness World Record นะครับ ว่าเป็นนักแบดที่ ประสบความสำเร็จที่สุดในปี 2019 แล้วก็ไม่มีใครทำได้ ในตำแหน่งประเภทชายเดี่ยวที่คว้าแชมป์ World Tour มากที่สุดใน1ซีซั่นหรือว่า 1 ปี ก็คือเขาได้ถึง 11 รายการในปีเดียว ในปีเดียวนะครับตอกย้ำว่าในปีเดียว นัก badminton ยิ่งใหญ่หลายคน ก็อาจจะแบบทั้งชีวิตอาจจะได้ไม่ถึง 10 แต่ว่าคนนี้ก็คือในปีเดียวก็คือคว้าไป 11 นะครับ ก่อนหน้าที่ เคนโตะจะได้นะครับ ก็มีรีชงเวยนักแบดที่เป็นตำนานอีกคนหนึ่งจากประเทศมาเลเคยทำไว้มากสุดใน1ซีซั่นหรือว่า 1 ปีก็คือ 10แชมป์นะครับ แต่ว่าคนนี้มา 11 ก็คือโหล้มตำนานอย่างลีชงเหวยได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ คือเรียกได้ว่าเขาได้มาหมดทุกประเภทละ ไม่ว่าจะเป็น แชมป์โลกนะครับ แชมป์เอเชีย แล้วก็ แบบออลอิงแลนด์อย่างเงี้ยก็ได้บ่อย ก็แบบเรียกว่าเป็นตำนานจริงๆ แล้วก็เป็น ขวัญใจของแฟนคลับ badminton นะที่ทุกคนก็ถ้าใครเสพ badminton ในยุคตั้งแต่ 2015 เป็นต้นไปถึง 2020 ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าคนนี้แหละคือขวัญใจ badminton แล้วก็เป็นตำนานจริงๆแล้ว นัก badminton ทั่วโลกหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในประเทศไทยก็แทบจะเป็นแฟนคลับแล้วก็มองคนนี้เป็นฮีโร่เป็นตำนานที่แบบโหอยากไปถึงจุดนั้นบ้างก็ เป็นแฟนคลับแหละแบบหลายคนไม่ว่าจะเป็นวิวกุลวุฒิไม่ว่าจะเป็น น้องโอโม่ หลายๆคนครับก็มองว่าโหเขาสุดยอดจริงๆก็ต้องให้จริงๆเพราะว่าใน สถิติต่างๆคือเขาได้มาหมด นะครับแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือเขายังไม่ ได้ ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับเพราะว่า 2016 เขามีดราม่า ในการ ไปเล่นคาสิโน แล้วโดนสมาคม badminton แบนทำให้ปีนั้นเขากำลัง peak ๆอยู่นะจริงๆเขากำลัง peak นะ 2016 ไม่ได้เข้าแข่งขันในรายการโอลิมปิกเนาะก็เสียดายมากก็เสียดายแทนว่าแบบเขาต้องหายไป4ปี กว่าจะได้เล่นโอลิมปิกอีกทีก็คือ 2020 แต่ 2020 ก็คือเขาไปแข่งที่มาเลเซียโอเพ่นตั้งแต่ต้นปี 2020 นะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุเนาะทำให้แบบร่างกายเขาก็คงไม่เหมือนเดิม แล้วคนนี้ พอเสร็จจากมาเลเซียโอเพ่นนะครับเขาก็ต้องรอไปอีก1ปีเพราะว่าในปี 2020 ซึ่งญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพและทุกคน หมายมั่นปั้นมือว่า เคนโตะนี่แหละจะต้องเป็นแชมป์แล้วก็เป็นแชมป์ที่ญี่ปุ่นด้วยก็แบบมันคงยิ่งใหญ่มากเนาะได้เป็นแชมป์ในบ้านเนาะ ก็ แต่ว่าก็แบบร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์แล้วก็ด้วยความดราม่าหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้การแข่งขัน badminton ชายเดี่ยวที่โอลิมปิก 2020 ก็2000 ที่แข่ง 2021 เนาะที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวเขา ตกรอบ group stage ก็คือ ในประเภทโอลิมปิกอ่ะเขาจะแบ่งเป็น group stage ก่อนที่จะคัดมาเล่น 16 คนสุดท้าย เขาถ้าเป็นนักแบดคนอื่นตกรอบก็คงธรรมดาแต่นี่คือคนที่ได้แชมป์โลก back to back แล้วก็ได้แชมป์มากที่สุดใน World Tour 2019 เนาะ ก็ตกรอบแบ่งกลุ่มเนาะไม่สามารถเข้าไปเล่น 16 คนได้ก็ช็อกมากครับ หลังจากนั้นก็ ฟอร์มเขาก็หายไป ไม่สามารถกลับมาเป็นตัวท็อปของโลกอีกต่อไปก็ แล้วในที่สุดก็ 2022 ก็เหมือนจะไม่ได้แชมป์ 2023 ก็เหมือนจะได้แชมป์เดียวแชมป์รายการไม่ใหญ่มากแล้ว 2024 ในวันที่ 18 เมษายนเขาก็ประกาศอำลา ทีมชาติ badminton ญี่ปุ่นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วก็นักกีฬาหลายคนก็ออกมากล่าว ถึงเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ อเล็กเซนที่เป็นนัก badminton ที่เป็น number one ก็ ranking number one ของโลกก็คืออันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ ก็ออกมาบอกกุดเสียดายที่ ออกมาชมเชยแหละว่าเขาเป็นนัก badminton ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกคนหนึ่งก็ ถึงแม้ว่าหลังๆเขาจะดราม่าหรือฟอร์มเขาจะตกแต่ว่า ก็ไม่สามารถลบ ประวัติศาสตร์ของเขาได้ เพราะนี่เลยในรูปเขา ก็ยังไม่มีนักแบดคนไหนที่จะสามารถได้แชมป์ ใน1ปีมากกว่าเขา ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ก็ยังทำไม่ได้ ซึ่งวิกเตอร์ตอนในยุค 2021 เป็นต้นมาคือวิกเตอร์แบบเป็นตัวพ่อ ตัวบิดามากก็ต้องยอมรับ แต่ว่าก็ยังไม่ไปถึงจุดที่ เคนโตะทำได้นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น แชมป์โลก 2 สมัยซ้อนนี่ก็โหไม่มีใครสามารถลบได้ แล้วก็เป็นแชมป์เอเชียด้วย ก็ต้องยอมรับนะว่าเขาเป็นนักแบดที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเนาะก็ ท้ายที่สุดอาจจะดราม่าอะไรก็ตามแต่ท้ายที่สุดก็ เนาะยังเป็นขวัญใจของนัก badminton แล้ว เพื่อนๆคิดว่ายังไง ว่าคนนี้เป็นตำนานหรือเปล่าส่วนเราก็โห คือเขาเป็นตำนานแหละ แต่ว่าพอมาอ่านประวัติลึกๆแล้วโห พีคกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ ก็ เนาะก็เขาเลือกทางนี้แล้วก็ไม่เป็นไรครับเราก็เชียร์นักแบดของเราต่อไป นะครับ